สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมสวนดอกดาวเรืองนะคะ ตอน เย็นๆ ตะวันตกดิน วันนี้อากาศเย็นจะมีลมนิดหน่อยนะคะ ก็ เห็นดอกสวยบรรยากาศให้ ก็เลย พามาชม อันนี้ตัดหลายครั้งแล้วนะคะ ไปเดินชม อันนี้แปลงใหม่นะคะ เพิ่งปลูก ของเพื่อนๆค่ะ ไม่ใช่ของหนูนะ ก็เลย ลงคลิปสักหน่อยบรรยากาศตอนเย็นๆ อันนี้จะมีปลา กระท่อมเพิ่งทำนะคะ พาเดินดูบรรยากาศตอนเย็นๆ ปลอดสารค่ะ อันนี้มะม่วงพันเบา พันเบา ไม่ใช่ดิ เบาใต้ เขาเรียกว่าเบาใต้ ที่ราคาแพงๆ ออก ออกตลอดนะคะ แบบออกตลอด อันนี้จะเป็นดอก เป็นลูกเล็กๆ มะเขือเทศ กำลังลูกจะแดง หำหาม ลูกดกมาก ลูกดกมากเลย ดูสิ อันนี้สวนนี้เขาเขาไม่ฉีดยานะคะ แบบเขาปลอดสารหมดทุกอย่าง ใส่แต่ ขี้วัว ดูฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์ม อันนั้น อันนั้น ทางฝั่งโน้นจะเป็นฟาร์มของ น้องใบบุญ อันนี้มะเขือยาว ทางฝั่งนี้มะเขือนะคะ ก็จะเป็นของไส้ไก่เล็กๆ อันนั้นก็ซุ้ม บรรยากาศดีมาก อากาศเย็น แล้วก็ ตอนช่วงเย็นๆน่ะ ตะวันรับฟ้า เบาใต้ โอเค เบาใต้เนาะ มะเขือเทศ ชอบนะบรรยากาศ ก็ประมาณนี้ หลังคามุง มุงแล้วนะหญ้าคา ก็เก็บบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่อง JingJaiไม่จิงโจ้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ